สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องสุขุสุขคนกามามาแล้วค่ะมาพอกันกันแล้วกับแม่เงสาเมืองอุดรเพชรลำเพื่อพี่น้องค่ะกับซ่องซ่องหยังก่อนดิ
หมอลำมักจม
เออหมอลำมักจงจากพระเอก ผู้มักลูกฟุกณัฐพลค่ะ
อา
อัน
สิพาไปหยังเกาะมื้อนี้
โอ้ยเว้ากะเว้าเห็นแม่เงทรง
เออ
แม่เงทรงปี เดี๋ยว เดี๋ยวใหญ่ข่อยก็มีรูปเจ้าเด้ค่อยเว้าค่อยจากันเนาะเฮาเนาะ
อะไร
ทุกอย่างมีทางออกเฮาค่อยเว้าค่อยจากัน
สวัสดีค่ะ พี่น้องฮอดแล้วมากวนนั่นยายสาก่อนค่ะน่าเราไปตะกวนไปตะกวนไม่ไม่สุดเดิม
สุดไหมบ่ดิ หน้าเขาเป็นตะกวนมานั่นบ่เอื้อย
แม่น
เห็นแม่ใหญ่ส่งหยังเกาะ
บัดนี้เออ เอารถเอื้อยเอื้อยมีความสุขน้องก็ดีใจนำ
โอ๊ย มาถ่ายหยังอยู่นี
พี่น้องย่างมาพี่ก่อน
่
พระเอกเขาสิด่าคอเฮา
บ่ซอยเลยยังมาขวางทาง
อย่าว่าแฮงเด้อพี่น้องเด้อพระเอกบ้านนี่ข้อยสิเว้าสู่ฟังบัดเอา บ่ว่าพี่น้องค่ะได้ยินนั่นเอาเข้าเรื่องเลย ว่าสิพาไปทัวร์
อา อา
หลังเวทีไปเบิ่งไอ้เต้าโปกเจี๊ยบ
อา อิหยังปลูกเจี๊ยบไก่น้อยบ่
โอ๊ย
อิหยังซั้น
อืมผู้ชายหวานแหม ผู้ชายหวานตัวเล็กๆแหม
อา หัวโปกจั่งซี้บ่
เออหัวโปกได้
เขาเลยเอิ้นโปกเจี๊ยบ
อืมได้ยินข่าวว่าแม่ใหญ่ส่งไปแม่ใหญ่ส่งไปอันนั้นแล้วแม่ใหญ่ส่งไปอั่นทุ่มเด็กน้อยแม่ใหญ่ส่งไปทุ่มเด็กน้อยพี่น้องเอ๊ยนั่นเสียงจากผู้ใหญ่บ้านเสียงเสียงเสียงมีลางสังหรณ์แล้วเดี๋ยวนี้
อา อุปถัมภ์บ่ อะฮะ
เสียงน่ากลัว มาพี่น้องค่ะสิพาไปล้างห้านค่ะไปเบิ่งสิไปสอเขาว่าผู้ใดเป็นเด็กแม่ใหญ่ส่งแน่สิเดะ
เออ เออ เจ้า เจ้าบ่มีของเจ้าบ่
บ่ข้อยมีเมีย
เต้าโปกเจี๊ยบว่าติ
อืมไอ้เต้าโปกเกียบ
เอาถือแหน่หนักหนักหนัก เอาถือว่าเป็นไมค์เอา นี่เด้ผู้หนึ่งนี่เต้าโปกเจี๊ยบนี่ไปแล้วนะ
ใช่
อันนี้ผู้สุดท้ายนี่
เออ
เออ
นี่อาแม่นพี่น้อง
เออ
ย่างมานี่
ตายแล้ว
เออพี่น้องข้อยเห็นไอ้เต้าโปกเกียบแม่ใหญ่ส่งผู้หนึ่งแล้ว
ย่างมาเออ เออ
เอ้า เป็นนักดนตรีหรือเป็นอันแดนเซอร์
เป็นคอนวอยครับ
เป็นคนไหวพี่น้อง นี่ ไอ้เต้าโปกเกียบแม่ใหญ่ส่งคนแรก
เออ
อิหยังคือโปกเจี๊ยบ
ไอ้เต้าน่ารักแหม
เป็นคอนวอยครับผมแต่ว่ามาถือของซอยเขาเจ้า
อืมพี่น้อง เบิ่งดูแม่ใหญ่ศักดิ์
อืม เขาก็ออกจากบ้านเรา ออก ออกบ้านรัก อฝ. เนาะ เขาเป็น บ อ่านรัก อั่น อซ. อส. เออ
บ่ยังอฟอยู่
อปอไผ
อฟเอผู้
เอฟูกบ่อยากเป็นบ่อยากเป็นอสบ่
เออ อิหยังวะ
เอสา อีสา เอาอันเธออายุเท่าใดนี่
สิบแปด
โอ๊ย18ปี
ยัง อต.
เต็มอาญะเอาสิ
อยู่ก็ยังว่า ยัง อต. เนาะ
อ่าเต็มสิบเก้าเมษา
อืม
เมษาสิบสี่เมษา
เจ้าสิได้เจ้าสิได้หยังหั้นน่ะ ของขวัญวันเกิดให้
ไปเดี๋ยวไป
ว่าแต่พ่อแม่ใหญ่ส่งติดล่ะเนาะจัว
อืม เบิ่งเด็ก18พี่น้อง เบิ่งหุ่น
แล้วก็ไม่ส่งเสีย
โอ๊ย ของเพิ่นของเพิ่น
เมื่อคืนน่ะเฮานอนอยู่ห้องผู้เดียวเด้เธอ เธอคือบ่ไปนอนนำเฮา
โอ้ห้องนั้นตั้งแต่สามคนพู้นเอื้อย
เฮาเครียดเอ้าว่าเครียดปานซะนี่หน่อยเนาะกู
เอามื้อ
เออ
ก็ได้
เอามื้อแลงเราไปนำกันเนาะมื้อแลง
อื้อได้เลยบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอื้อย
เออ
บ่สิสิไปนำผู้นี้ต่างหากพู้นเดะเดี๋ยวนี้
เปิดห้อง เอา
อัน อันที่เว้านี่สิไปพี้เดะเดี๋ยวนี้
ข้าสันเฮาก็มาไปเทนไฟเทนให้มันแล้วไป
อันที่เว้านี่บ่ได้ไปนี่เดะไปพี้เดะเดี๋ยวนี้
อืม
ถึงเจสิบ่รวย
เออ
แต่ควายเจก็หลายตัวนะหนู
เออนึกว่า
เออ
นึกว่ากล้วยทอแขน
เอาไปพี่น้องผู้ดีบ่ถึก
มาตั้งแต่พี่
บ่ถึกแซะตาแล้ว
เออ
นี่ไปเนี่ย
ไปสิรู้ติ
แดนเซอร์ใครจะกินน้ำนะไปเอาอยู่ในถังเด้อ
เออ ไอ้ ไอ้ทิศสาเลี้ยงบ่
ฮะ
ทิศสาเลี้ยงบ่
ไอ้ดีจ่ากับแบบมาตัวเพนคือกันพอลุงมีกนี่เนาะพอลุงมีกอันนั้นไม่เห็นแล้วมึงแยงเสื้อหน่ะเสื้อหนังในอีเวนต์นี่
ขออนุญาตน้องๆมาหาครูตรงนี้หน่อยลูก
ครับผมครับแดนเซอร์ใหม่ครับ
วี
จำได้กูเต้นหีอยู่ได้แต่กี้
เราไม่รับ เรารับแต่คนน่ะ ที่บ้า
เอ๊บเอ๊บเอ๊บสเต็ปเนี่ยสเต็ปในตำนาน
ยายจ๋า
ลำสิ่ง
สรุปเจ้าสิถ่ายอิหยังกันแน่นี่มาหยังก็เป้าหมายแนวสิมา
เด็กมันยังทรงเสียบ่มีอยู่เนี่ย
เอ้าตอนนี้บ่มีบ่นี่
บ่
เจ้าคือว่าเจ้าสิเอาเด็กเข้าสังกัดเจ้านี่เด้ๆๆ
อุ๊ยมักน้องคนนั้นแหม
คนไหน
คนเมื่อกี้น่ะ
นี่ดิผู้นี้ดิ
บ่มักคนนั้นน่ะ
บ่ผู้นี้ดิ
มักคนนั้นแหมมึงหวงซะบ่ปลูกมึงหึงติ
ถึงหยังว่าอีกแล้วไปย่างไปนำเพิ่นเจ้าตั่วเนาะ
บ่เขาสิประชุมมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
เออ
มีแหน่มารยาทมึงน่ะ
เออ
นี่พี่น้องเฮาก็มาพ้ออั่น
โปเกียบอีกผู้หนึ่งเลย
เฮาก็สิมาพ้อโปกเจียบอีกผู้หนึ่ง
เนี่ยโปเกียบ
ครับถ้าสวยค่ะโคเกียบมีคลิปฉันฉันมีคลิปเธอนะเดี๋ยวฉันจะโพสต์อยู่
เออเอาลงเลยแท็กข่อยพร้อม
แอลลั่นปัดกระโดดเดาฟ้าปีนเทิงวีดเพื่อนเทิงบีบอย
แท็กข่อยพร้อมเลย
เอื้อยจั่งใดพระเอกบ้านจั่งใดไปเอิ้นเพิ่นเอื้อยจั่งใด
วิวิดพื้นจั่งใดข่อยบ่เคยวิดพื้น
มีเด้อ
มีบ่อ้าวข่อยเฮ็ดไปฮอดพู้นติ
เก็บคิงบอเธอสามารถเก็บคิงบอ
โอ๊ยลุกก็บ่ขึ้น ดีแต่เขาบ่ลากเสื้อแม่ยายแต้วลงมาห่ม
บ่เป็นบ่เป็นนอนป๋าหำมาสัวให้หมู่เบิ่ง
โอ๊ยถอดเสื้อเลยจ้า ใส่แต่กางเกงนอน พี่น้องว่าสิมาเบิ่งเด็ก อั่นแม่ใหญ่ส่ง คือจั่งเขาทันได้มานี่ล่ะ
ผู้ใด
เด็กแม่ใหญ่ส่งสองคน
ชื่อว่า
บ่รู้แต่กูจำหน้าได้
บ่ เอาไปเบิ่งอยู่น่ะบ่มีบ่
บ่มีย่างมาฉันเสียงตาน้อยเบิ่งอยู่เดะ
ติ
เออคันสิย่างดู๋ๆเขาก็ย้านเขาอาย
ย่างไปจูบแก้มจักผู้หนึ่งก่อนนะเฮ็ดให้เบิ่งก่อนนะ
จูบคนนั้นแหม คนน้องน้องคนนั้นน่ะ
อือ คนไหน
คนน้องหยังเนาะน้องหยังเกาะน้องที่ถือของนักดนตรีเมื่อกี้น่ะ
อุ๊ยไปจูบหยังก็จั่งซี้ให้เบิ่งอยู่ผู้นั้นน่ะนี่
บ่คนอันนั้นน้องชื่อหยังนะ
จานเอ
บ่ชื่ออิหยังเบิ่งหนึ่งนั่น
เอ
ชื่อเอบ่
เออ
แม่จะคลอง แม่ชอบลูกเอแม่จะคลองเจอกูแท้เจอกูแท้ไลฟ์สดมื้อแลงนี่ล่ะ
อืม
เอาพูดเอาพูดให้เขินไปเลย
อา
โอ๊ยลืมว่าเจ้าของมีเมีย เอาเอาล่ะพี่น้องคะบัดนี้ช่วงแลงๆพู้นล่ะข้อยสิมาจอบเบิ่งใหม่
อา อา
ข้อยสิมาจอบเบิ่งใหม่เพราะว่าหยังติแม่ใหญ่ส่งเก็บเหล็กดีดีย่างเข้าไปเบิ่งบ่หั้นบ่เห็นเหล็กจักคนเลยโอ้
อา เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่ใหญ่สาตกหลุมรักแล้ว
เออ
ตกหลุมรักน้องอาจารย์เอแล้ว
บ้านรักอิหยังเกาะ
บ้านฮักอส
อส. บ่บัดนี้ อิหยังล่ะ อส.
อีสา
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง
เอ้า พี่น้องแม่ใหญ่สาก็สิไปหาเตรียมของก่อน。